มาต่อกันที่ในเรื่องของการเรียนว่ายน้ำนะคะในช่วงหน้าร้อนนี้อ่ะหลายๆพื้นที่ตอนนี้อากาศร้อน
เด็กๆก็ปิดเทอมด้วย
ใช่เด็กๆก็ชอบไปเล่นน้ำกันค่ะ
ค่ะ
ซึ่งผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองค่ะกรมทหารราบที่สิบสามเยี่ยมให้กำลังใจบุตรหลานนะคะกำลังพลเนี่ยที่เข้าร่วมการฝึกสอนว่ายน้ำค่ะให้มีพื้นฐานด้านการเอาตัวรอดไม่จมน้ำในช่วงปิดเทอมค่ะ ที่สระว่ายน้ำกองพันทหารราบที่สองค่ะกรมทหารราบที่สิบสามค่ายเจ้าพระยาสุรวงศ์วัฒนศักดิ์ตำบลหมูหม่นอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีพันโทวิทยาสาริยาค่ะผู้บังคับกองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบสามค่ะแล้วก็คุณศศิชาสาริยาประธานสมาคมแม่แม่บ้านทหารบกสาขากองพันทหารราบที่สองกรมทหารราบที่สิบสามเยี่ยมให้กำลังใจแล้วก็มอบอาหารว่างนะคะให้กับบุตรหลานที่ของกำลังพลเนี่ยที่เข้าร่วมการฝึกสอนว่ายน้ำโดยจัดการฝึกสอนว่ายน้ำขั้นพื้นฐานค่ะให้กับลูกหลานกำลังพลเนี่ยภายในหน่วยที่สมัครใจเพื่อให้บุตรหลานนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมีความรู้ด้านการเอาตัวรอดทางน้ำค่ะแล้วก็รู้จักการใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมและก็ยังเป็นการเสริมสร้างสุขภาพร่างกายจิตใจให้เข้มแข็งเพราะว่าการว่ายน้ำนะคะถือว่าเป็นการออกกำลังกายที่ใช้ร่างกายได้ทุกสัดส่วนก็ทำให้การประสานงานของร่างกายเนี่ยเคลื่อนไหวได้ดีช่วยให้กล้ามเนื้อหัวใจแล้วก็ระบบทางเดินหายใจแข็งแรงค่ะอีกทั้งนะคะกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยก็ยังเป็นการช่วยลดอาการหอบหืดได้เป็นอย่างดีอีกด้วยอ่า
ค่ะ อืม ค่ะ